สวัสดีครับ ผม Apisit Oat ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวที่จะใช้ในการปกป้อง iPhone สิบสอง mini เครื่องนี้ของผมนะครับ ตัว iPhone สิบสอง mini เครื่องนี้ของผมได้ทำการรีวิวไปแล้วว่าซื้อมาจาก เอ ไอ เอส ที่ติดโปร สอง ปีนะครับ แล้วก็วันนี้ได้ทำการสั่งตัวเคสมาเพื่อเป็นการปกป้องของตัวเครื่องนะครับ เคสที่ผมส่งสั่งมาก็จะเป็นเคสของ UAG ครับ รุ่น Monarch สีแดง ตัวเนื้อเป็นสีดำเป็นเนื้อแบบหนังนะครับ ตัวนี้ผมได้มาจาก Shopee นะครับ หาอยู่นานครับกว่าจะได้สีแดงที่ถูกใจ ตัวนี้เป็นขนาด ห้าจุดสี่ นิ้วของ iPhone สิบสอง mini รุ่น Monarch สีแดงเนื้อแบบหนัง ราคาปกติ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ แต่ผมซื้อมาในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทจาก True Official Shop นะครับ ใน Shopee โอเคครับขอชี้เป้าเลยนะครับ นี่ครับ True Official Shop นะครับ ผมซื้อมาจากตัวร้านตัวนี้ครับ iPhone สิบสอง mini รุ่น Monarch นะครับมาดูที่ตัวกล่องกันเลยครับ นี่ครับ แพ็กเกจจิ้งก็ห่อมาประมาณนี้ครับ สั่งไปประมาณ สอง วันก็ได้ของแล้วครับ มีตัวกันกระแทกมาให้เรียบร้อยครับ ตัวกล่องอยู่ในสภาพสมบูรณ์ครับ ห่อด้วยพลาสติกใสอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะตัวพลาสติกใสออกกันเลยครับแกะออกมาเรียบร้อยครับ นี่คือราคาตัว สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท มีบอกชื่อรุ่นบอกว่าเป็น New iPhone ห้าจุดสี่ นิ้ว สองพันยี่สิบ นั่นก็คือ iPhone สิบสอง mini นั่นเองครับ เดี๋ยวลองแกะตัวกล่องกันเลยครับเมื่อแกะกล่องออกมาแล้วเรามาสำรวจที่ตัวเคสกันครับ สีแดงตัวนี้เป็นสีแดงคริมสัน เป็นสีแดงเข้มนะครับ เป็นสีแดงที่สวยตัดกับพื้นผิวที่เป็นหนัง แล้วก็ขอบก็จะเป็นยางนิ่มๆ แล้วก็มีตัวรังผึ้งกันกระแทกด้านในแล้วก็ด้านข้างครับ ทำให้มีความบึกบึนแข็งแรงครับ แต่เมื่อนำตัวเคสมาเทียบกับเฉดของ iPhone สิบสอง mini ที่เป็น Product Red สีแดง iPhone สิบสอง mini ก็สีค่อนข้างอ่อนไปเลยครับ การใส่ก็ใส่ด้วยการเอาปุ่ม mute เข้าไปก่อน แล้วก็ดันอีกฝั่งหนึ่งลงครับ ก็จะใส่ได้พอดีเป๊ะเลยครับ ตัวขอบตัวมุมเข้าได้อย่างลงตัว หน้าจอพอดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ผมติดเป็นฟิล์มโฟกัสเป็นแบบผิวด้านครับ ถ้าติดให้อยู่กึ่งกลางก็จะพอดีครับ ตัวปุ่มกดเพิ่มลดเสียงถือว่ากดได้นุ่มนวลครับ ไม่แข็งเกินไป บางเคสบางตัวเนี่ยผมกดลงไปแทบจะไม่ยุบลงไปเลยครับ ตัวนี้กดง่ายครับ ทั้งปุ่ม power ปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วก็การเว้นช่องสำหรับปุ่มเปิดปิดเสียง หรือปุ่ม mute ก็เว้นไว้ค่อนข้างกว้างเนี่ยครับ เปิดปิดง่ายครับ เพราะว่ามี slope ลงไปแล้วก็พื้นที่กว้าง ตัวเลนส์กล้องนะครับ คุมไปจนขนาดผมมีตัวฟิล์มอีกที ก็ยังคุมฟิล์มไปอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะตัวเคสค่อนข้างที่จะหนา แต่ก็เหมาะกับผู้ชายครับ ไม่เหมาะกับผู้หญิง เพราะตัวเคสนี้เป็นเคสที่ค่อนข้างแมนเลยทีเดียวครับ นี่ก็เป็นการรีวิวตัวเคส UAG Monarch สีแดงเข้มของ iPhone สิบสอง mini ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ